สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เรากำลังจะตำส้มตำเพชรตายว่าเอาเรื่องนะคะตำเรามาตำส้มตำเรามาตำส้มตำเรามาสี่ขั้นตอนหนึ่งตำตำ
เห็ดตายแมวเรื่องบอก พี่
สองสามสับฮะ
เดี๋ยวพี่ตำแสนี้ให้กิน จะบอกว่าอร่อยมาก
อาหารพันปีเหรอคะ <laughs> จะเห็นหนางงนี่หยัง
ตำใส่อันนี้
มันกินได้บ่ละยาย
เออมันใหญ่เกินปกด้วยจะบอกให้
อะไรเหรอ
ไม่ชอบกินหอยเท่าไหร่อะค่ะ เพราะว่า
อ๋อหอยแมงภู่
ไม่ชอบหอยอะ
วันนั้นก็ใส่อันอะไรนะใส่ใส่ปลาหมึก
ลวกแม่ข้างหมอไม่ใหญ่น้ำห่อนบ่นั่น
แต่มันต้องแกะ
มันจะแกะได้ยังไงมันแข็งอยู่
มาลวกแป๊บเดียวเอง ลวกแล้วก็แกะแกะใส่แล้วโรยหน้า เลิศมาก
เลิศก็เลิศโทรศัพท์สวยอยู่เครื่องนี้น่ะพูนเครื่องนู้น
ไหน
พูน
เพิ่นสิให้ชมเพิ่นสิให้เพิ่นสิให้บอกว่า โอ๊ยโทรศัพท์ใหม่
สีอันอันแมกกาดี้เด้ <laughs> เขาวางเลยก็ อันสีกระดี้กระดี้นั่นล่ะ
สีมัคคดี
เออก็สีหยังล่ะกระดี้กระดี้นั่นล่ะนะคะ สวัสดีค่ะ มากินส้มตำนะคะนะคะนะคะ หนูก็เป็นโรคจิตชนิดหนึ่งนะคะ พี่สาวมีอะไรก็ต้องมีด้วยนะคะ อย่างนี้แหละค่ะ ไม่ได้อิจฉานะคะ แต่เขาเรียกแบบว่ามี idol นะคะ เขาเรียก idol นะคะ สวัสดี FC ค่ะ
ไม่ไม่ใช่แล้วแหละ บอกไปในทางที่ดีมันยังไม่เอาเลย
นะคะ ก็ตัดไม่ได้ จะตัดหนูทิ้งได้ยังไง จะมาตัดหนูไม่ได้นะคะ คิดผิดคิดใหม่นะคะ ธุระค่ะ ผูกกันไว้บ่แห้งแล้วสิมาตัดกันบ่ได้ อยากตัดยังไงก็ตัดไม่ได้นะคะ ธุระนะคะ สวัสดี FC นะคะปลาร้าแม่อะไรคะ
เฮซี่นิ่ง ๆ นะ
<laughs> เอาไม่ได้บอกในวันนิ่งวันไหน เออ
เหรอ
บอกแต่วันที่นิ่งไง
เหรอ
อืม นะคะ เธอนั่นแหละหญิงเล็ก
ทุละ
เธอนั่นแหละ
เฮซี่เฉยๆนะ เท่ากับตรงกันข้ามแหม
เอ้า
บ่มีเม็ด ไม่มีเมล็ดนะมะละกอนี่นะ
เลิศแห่บ่มีเม็ด
เคซี่
มะละกอไร้เม็ด
เคซี่น่ารักค่ะ
เขาไม่มีเม็ดเด้มะละกอพี่หนูนาน่ะ
อืมอืม นั่นแหละ เลิศ
เปรียบเสมือนเคซี่เลย
อืม
มะละกอต้นนี้นะ ต้องเอาไว้เป็นพัน
นางเทียนทิพย์ค่ะ
ไม่มีเม็ดสักต้นเลยพี่นาโอ้ย
ต้องต้องเก็บไว้เป็นพันมะละกอต้นนี้
นะคะ อาหาร อ่า เครื่องปรุงของพี่หนูนานะคะ นะคะ เลิศมากค่ะ เพราะว่ามันมีแต่เครื่องปรุงแบบว่าหลายพันปีนะคะจะใส่นะคะปลาร้า
มันไม่ได้หลายพันปี
ใส่เยอะไหมใส่ใส่หมดนี่เปล่าพี่นา
นะจ้ะ
ใส่หมดนั่นแหละมันนิดเดียวเอง อ๋อ นะคะหญิงเล็กก็ฝานเลิศมากค่ะนะคะ อร่อย ๆ ค่ะนะคะ หนูก็มีความสุขมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้มาเยี่ยมพี่หนูนานะคะ ขอบคุณ FC นะคะ พี่วันธนาน่ารักมากนะคะ ที่ให้น้องเคซี่นะคะ ได้เดินทางมานะคะ อิ่มหนำสำราญทั้งไปทั้งกลับนะคะ มีความสุขมีแต่รอยยิ้มนะคะ
เดี๋ยวนี้โน้
ไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากคำว่าขอให้พี่
ง่ายๆเลย
นิ พี่นาฮ่องกงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรนะคะ อยู่เป็นนะคะผู้ที่เมตตาตลอดไปนะคะ
นี่
ขอบคุณหลาย ๆจ้ะนะคะ
อืม
นี่พี่นาหนึ่งลูก
อืม
บักหุ่งหัวเหลืองอย่าฝานเบิดหลายเด้อบ่ได้กินแกนนำ
หนึ่งลูกหนึ่ง
อืม
เป็นตาแซ่บเนาะ
เหลือ
นะคะ เดี๋ยวจะไปปู่อือรืออีกอยู่ค่ะ จะ
ไปวันไหนอ่ะ
จะไปเล จะไปลอยน้ำ เพราะว่าพี่นา
อุ้ยวันนั้นพวกหนูอันที่พี่พี่เอ็นพี่เอซี่กลับมาใช่ไหมพี่หนูนา
อืม
ค่ะ
แล้วเพื่อนหนูไปเอาหนันได้สามตัวตรงเลย
ใช่ค่ะ
ไปกลับได้หกประตูมันเกือบได้เกือบ
อันนี้ไปกับพี่หนูนาไปกลับ
แสนวะขนาดไม่ซื้อหน่อยด้วยนะ
ไปกลับมากี่ครั้งก็มีแต่แนวปัง
สามตัวเลย อืม
ไปตอนนั้นกลับมาก็ได้เงินเนาะพี่หนูนาเนาะ หนู หนูก็ปังอยู่ของหนู
นางได้มากเลยอ่ะ
หนูก็ได้โทรศัพท์ได้เงินนั่นนู่นนี่ไป
แต่ว่าน้ำขึ้น
แต่ไปครั้งนี้จะไปลุยน้ำนะ เพราะว่าน้ำขึ้น
ไปอันนั้นด้วยไปไปน้ำตกถ้ำพาเดี๋ยวจะพาไปไหว้พระอยู่ในถ้ำน่ะ
โอเค
ขี่เรือเข้าไปอีกเหมือนเดิม
จ้ะ ให้พี่หนูนาว่างก่อนนะคะ
เออพี่จะพาไปเนาะฉันนี่เศร้าดอกสัน
ส เอามีดให้พี่นาก่อนนะคะ
นายมีอยู่นี่
ได้แล้วนะคะ เรามากินส้มตำบ้านพี่หนูนานะคะ บรรยากาศดีนะคะ ก็คิดถึงกันเหมือนเดิม คิดฮอดกันคือเก่าจ้ะ มีโอกาสก็ไปมานะคะ ถ้าเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ถ้าไม่มีปัจจัยในการเดินทางนะคะ ก็คงจะไปไสมาไสยากเด้อค่ะ มาเป็นลูกในบ้าน บ้านในบ้าน บ้านในสวนเนาะ เมืองวานร เมืองสกลนคร มีแต่ของดี ล มากมายเลยภูพานเนาะ ของเก่าของแก่นั่นนู่นนี่หลายอย่างเนาะอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ
เอง
นะคะ แล้วที่นี่นะคะ บนเขาที่พี่หนูนาไปก็จะเป็นสระกินรีนะคะ แต่ก่อนก็จะมีกินรีบินลงมาเล่นน้ำ มีพญานาคอยู่ตรงนั้นนะคะ
เลิศ
อันนี้ไม่ได้มโนนะคะ คิดเอง <laughs> เออ มัน แค่มองตาก็รู้ว่าคุณคิดอะไร อยากกินฉันใช่ไหม ใช่ไหม ในใจคุณคิด นะคะ นะคะ
นี่พาไปแกรมมี่นะ
แล้วทำไม
สมัครนักร้องจ้ะ
นักร้องเสียงเพี้ยนเหรอ?
คุณได้ไปต่อจ้ะ
บอกพี่หนูนาสิไปฉีด ส วิตามินซี ไปฉีดผิวขาวน่ะ โปรอะไร โปรอะไร เข้าไปใช้โปร เข้าไปใช้โปร 5 กระปุก พันเท่าไร 1,500 นี่
พันห้าเก้าพันห้าเก้าเก้าแล้วก็แล้วก็จองอีกปูนึงก็พันเก้าเก้าเก้า
อยู่ที่อำเภอพังโคน 1,599 อืม อืม
ได้ห้ากระปุกแล้วก็ได้อีกห้าเข็ม
แล้วมันขาวไหม
ขาวนะ
ขาวมีแต่คนโอ้ยไปดูพนักงานเขาสิพี่นา
พอ พอมีแต่คนขาวๆ
มีแต่คนมีเสื้อใส่
ใช่ครับ มีคนขาว ๆ หนูเห็นแล้วนะใสแบบใส
ใส่บักคักเลย
ไม่เขาฉีดแล้วเขาอยู่แต่ในออฟฟิศ
มากๆ ก็ใช่ไง
ใช่
เราฉีดแล้วก็ เราก็มาตากแดดไง
แล้วมันจะคุ้มไหมล่ะ
มันก็จะออกแดดตัว
ไม่มีประโยชน์
ได้เราก็ได้ฉีดไง
มันก็ออก อืม
ฉีดแล้วมาออกแดดมันก็ไม่มีประโยชน์
สุกแล้วเหรอเนาะสุกแล้วเนาะพี่นา
อืม พอแล้วจ้ะพอแล้ว แล้วก็แกะ
ก็จะกินส้มตำกันนะคะวันนี้ น้องขนุนก็นอนนอนสบายนะคะ เห็นไหมเรียกชื่อขนุนก็บอกเลยว่านะคะ ขนุนขนุนเห็นไหมเนี่ยจริงถ้าเรียกขนุนเห็นไหมก็จะแกล้งหางแบบแบบ
ปลาร้ากระปุกน้อยเราหมดแล้ว
ขนุ นขนุนโนอาอยู่ข้างในโนอานั่นขนุนขนุนนะคะหอมแท้ปานอีกเด้อจ้าปานได้หลายเลยปานเบิดหั่นล่ะ
เดี๋ยวมันเค็ม
ไม่ใช่บอกปานบักฮุง
โอ้ตำนั้นมันสิบ่แซ่บคือมื้อนั้นมันสิบ่เบิด
บ่เพิ่นไม่เพิ่นแบ่งแบ่งเอาบ่แบ่ง
แมนตำหลายมาแซ่บ
อืมตำว่านั่นน่ะเพราะกระเจาะ
ไปเพิ่นกินนำติ ไผกินนำเราแหน่
นี่ดิอืม
นั่นเด้ลุงศรีนั่นเด้
นี่เจ็ดแปดครับ
อืมบ่พอเดี๋ยวนี้
อืมกะสิย่ำนี่ล่ะแม่ฝ้าวบ่
เอื้อยสิกินเอื้อยสิกิน
ข้าเจ้ากินอิ่มแล้ว
บ่บ่เอื้อยสิกินแกนโอเค
ตำหุ้ง
อะพอไป
ก็คือกินส้มตำอิ่ม
พอไป
อีกจักหน่อยก่อน
แล้ว
อืม
กว่าพี่เคซี่จะมาเนี่ย
นะคะ อร่อยมาก ๆ เลยค่ะนะคะ
ลุงเดียวกับเพิ่งจะ
อ้าวอันนี้น่ารักจังเลยโตแล้วเหรอคะ
ลุงเดียว
ใช่
มีหมากกระดิ่งอีกบ่หมากกระดิ่งลูกบ่เหรออันนี้ซื้อมาจากไหนหมากกระดิ่งใหญ่ๆนี่เนาะ
ฮะ
นี่
อันนี้พอซื้อที่นาแก่คลินิกที่นาแก่
อืม
ทุกท่านนะคะ
อืม แป้งโฟกออกหมดแล้วค่ะ เพราะแม่แม่บ่สวย
ตำบักหุ่งเลียงแขกค่ะ
เรียนแขกค่ะ เป็นแขกค่ะ วันนี้เป็นแขกนะคะ ขอหวีผมตบแป้งก่อนนะคะ FC
วันก่อนตำบักต้อง วันนี้ตำบักหุ่ง
วันนี้ตำบักหุ่งค่ะขอ
รอบหน้าต้องตำแตงจ้ะ
นะคะหวีผมตบแป้งก่อนนะคะ
ผ่านแล้วไปใส่
นี่ไงพี่นาเอาใส่ถาดเดิม
อืม
บ่ถาดเอง
ไม่ มันจะมีถาดสีขาวอยู่
แมน
ผู้ใดตามตะไคร้อยู่ซ่อนกินอยู่นะ
อ๋อ
นะคะ
โอเค
ตำตะไคร้อีกแล้วจิมื้อนี้
เออ
เรามีจานใหญ่อยู่นะ
เบิดไป ไปกินน้ำผู้บ่าวกันนะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ
เอาสีร้อนได้แม่
หญิงเล็กบ๊ายบาย
บายบายค่ะ